สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัวนะคะ อาจจะมีคนคนที่ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะ อะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าอะทีนี้เราดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเลือกมาสามใบเนาะ ใบแรกเป็นพระเกศ ใบที่สองเป็นพระพฤหัสบดีกับ พระราหู ใบที่สามเป็นพระพุธกับพระราหูเห็นไหม อ่ะเรามาดูความหมายกันค่ะ ในเรื่องของการงานก่อนเนาะ การงานคิดว่า สัปดาห์นี้ บางคนน่ะจะต้องมีการติดต่อกับคน ต่างถิ่นต่างแดนนะ อาจจะเป็นเรื่องของการมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้ถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อ่านเงื่อนไขข้อรายละเอียดต่างๆให้ดีๆนะ ในเรื่องของการการทำงานเนี่ย ว่ายังไงเราได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือเปล่านะคะ ดูดีๆนะ หรือบางคนเนี่ย บางทีคุณจะต้อง เดินทางเกี่ยวกับงานเนี่ยไปในต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคน คุณอาจจะ ได้กลับไป เอ่อ งานเก่าๆ ไปเกี่ยวข้องกับงานเก่าๆของคุณแหละ นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเดินทาง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเรื่องการงาน แต่ทีนี้ในการขอเรื่องการงานของทุกคนมันแตกต่างกันนะคะ ก็ให้ดูดีๆนะ หรือบางคนจะมีการเดินทางที่ไปอบรมสัมมนาวิชาการต่างๆด้วย แต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารทั้งหมดเลย เอกสาร จะเป็นเอกสารปกติ เอกสารทางการเงิน ทำอะไรเนี่ยให้มีความละเอียดมีความรอบคอบ มันเป็นการป้องกันในเรื่องปัญหาทางเอกสารได้นะ หรือปัญหาพวก ตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ย ดูให้ดีๆ แล้วก็ต้องระมัดระวังอีกหนึ่งว่า การติฉิน การนินทา ในที่ทำงานคุณเอง อาจจะมีคนที่เขานินทาอะไรคุณอยู่ อันนี้คือเราห้ามคนน่ะ คนอื่นน่ะพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีมันห้ามยาก เราห้ามตัวเราเองนี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดนั้น เพราะถ้าเราไม่ได้เป็นไปตาม เอ่อ ที่เขาพูด เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้นะคะนะหรือบางคนการงานคุณอาจจะไม่ต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะเอออาจจะส่งไปให้นาย นายอาจจะตีกลับมา เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ตีกลับมาให้คุณแก้ไขสักส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องการงาน ทีนี้ไม่คาดคิดในเรื่องการงานเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีๆ มันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องสุขภาพไหม หรือเป็นเรื่องตัวการงานเองแหละ มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นไหม นะคะ ของแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องการทำงานเองนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่คุณได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย เท็จจริงประการใด เช็คกันให้ดีๆค่ะ เห็นไหมเนี่ย ระมัดระวังการทำงานคุณมีคอยจับตาคุณดูอยู่นะ เห็นไหมคะ ดูเอกสารตัวนี้สิ เป็นรอยฉีกขาด มีพระราหูเนี่ยแอบจ้องอยู่ รวมถึง คำนินทาก็ได้นะ ก็ดู ตั้งใจทำงาน หน้าที่เราทำอะไรทำไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขา ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง อ่า การเงินน่ะพูดง่ายๆว่า อาจจะมีบางคนนะ จะมีโชคมีลาภ ในเรื่อง เอ่อ เสี่ยงลอตเตอรี่ก็ได้ แต่ทีเนี้ยอย่าไปพุ่งเป้าซะทีเดียว บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชค มันอาจจะเป็นเรื่องของการมีการได้โบนัสไหม เออ หรือได้เงินจากความรู้ความสามารถพิเศษของคุณเอง ได้จากคำพูดก็ได้ บางคนเนี่ยที่คนที่ค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้คุณอาจจะ ค้าขายออนไลน์ โอเค บางคนน่ะจะทำยอดได้เยอะ แต่บางคนน่ะอาจจะทำยอดได้พอประมาณก็ได้ เพราะมันเกี่ยวเรื่องของพื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะ หรือบางคนน่ะระมัดระวังเรื่องของคำพูด บางทีคำพูดอ่ะอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ค่ะ พูดจาเอะอะผงผางตรงไปตรงมา อ่า ลูกค้าอาจจะไม่ชอบ หรือให้มองในมุมกลับ คำพูดเราเนี่ย เราเป็นคนพูดดี แต่อาจจะเจอลูกค้าประเภทแบบนี้ก็ให้ใจเย็น เพราะอย่างน้อยลูกค้ามาซื้อของเราเนี่ย เราก็ได้เงินใช่ไหมคะ เนี่ยแหละ มันจะเกิดจากคำพูดของคุณแหละ การ การเงินแหละ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องคำพูด หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ที่จะไป ขอเรื่องการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีเนี้ยในการขอก็มีคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้ใช่ไหมคะ อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนและบุญสัมพันธ์ที่คุณมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นด้วย บางคนได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนนะ ทีนี้ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เราบอกว่าเรามีธุรกิจไหม มีญาติพี่น้องไหม เอ่อ ทำสื่อออนไลน์ไหมนะคะ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ได้ การจ่ายเงินประกันต่างๆ หรือ เอ่อ ในการที่คุณไปอบรมสัมมนาเอง หรือการซื้อของออนไลน์ เพราะช่วงนี้ปีใหม่เอฟของออนไลน์เยอะไหม หรือแม้กระทั่งการซื้อ เครื่องมือมือถือใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปบริหารจัดการกันให้ดีเรื่องการเงิน ทีนี้เรื่องของความรักมั่ง อ่า ความรัก คนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ยมันจะมีความ อ่า วิตกกังวลหงุดหงิดกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีอะไรกัน เอ่อ คำพูดเนี่ย พูดแล้วแต่ละฝ่าย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดแล้วให้ฝ่ายไม่สบายใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้ใจเย็น พยายามเลี่ยงออกไป ไม่ต้องโต้ตอบ ปัญหาไม่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าแต่ละฝ่ายเนี่ย พูดจาที่ไม่ดีใส่กัน ไฟกันเมื่อไหร่เนี่ย มันก็เป็นปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ ระมัดระวังนิดหนึ่ง หรือการหึงหวงกันเองเนี่ย ก็ เอ่อ ดูให้ดีๆ ถ้ารู้แล้วว่าคู่คน คู่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะขี้หึงขี้หวง อ่า เราก็พยายามอย่าไปคุยกับใครมาก คุยกับเพศตรงข้ามมาก ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ บางคู่ ก็อาจจะมีการชวนกันไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ อืม เข้าปลีกวิเวก อันนี้ถือว่าดีนะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณทั้งคู่ได้ในทุกเรื่องนะ ทีนี้เรื่องของคนโสดบ้าง คนโสดคุณจะเจอ เอ่อ คนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หมด แต่ทีนี้พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณดูกันให้ดีๆนะ ว่าเขาเลิกกับคนเก่าหรือยัง มันจะไม่มีปัญหาตามมา หรือเจอคนเป็นพวก เอ่อ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาก เป็นสายเขาเรียกครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือนักกฎหมายก็ได้ เอ่อ แล้วก็ พวกนักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพลก็ได้ แต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปากจัด พูดจาตรงไปตรงมาก็ได้ เอะอะ เสียงดังก็ได้ หรือบางคน อาจจะเจอคนเก่ากลับมา ในกรณีคนเก่ากลับมา คุณก็ดูกันว่าเขาน่ะ จากคุณไปแบบไหน แล้วกลับมาแบบไหน พิจารณากันให้ดี ใช้เวลาดูค่ะนะคะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เวลา อยู่ที่ สติปัญญาคุณเนาะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่น อ่า เวลาเจอใครแล้วมันมีอะไรเอ๊ะขึ้นมา เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองซะ นั่นแหละ หรือบางคน เอ่อ ก็มองว่าคนโสดเนาะ อาจต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยเนาะ คำพูดของแต่ละคนบางทีอ่ะ มันอาจจะค่อนข้าง คนที่เข้ามาคุยคุณอ่ะ ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ยาก อ่า ดูกันดีๆแล้วกันค่ะ ทีนี้เรื่องสุขภาพสิ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องความเครียดวิตกกังวล ความหงุดหงิดก็ได้ เอ่อ แล้วก็เรื่องของโรคลมทุกชนิด ภูมิแพ้ น่อง ตะคริว สะโพก ต้นขา เท้า โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ แขน ปาก ท้อง กระเพาะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนะคะ ก็สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ ก็เจอกันสัปดาห์หน้า ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ พบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ